I think I can see more colors now.
ไรประโยชน์ ตัวใหม่เอามาทำไมวะเอ้าไอ้กูฆ่าไป4ตัวมึงบอกไรประโยชน์ไอ้แม่เหี้ย
Leave your
ตัวงู มึงเสือก ลายสัตว์ฮะมึงก็แบนดิไอ้แม่จะได้ไม่ต้องเล่นไอ้ฮิไม่ต้องเห่า
This isn't
เล่นไปอะไรวะเนี่ย ตายอ้าวตัวเก่งกูนอนแล้ว
It was at this moment that he knew. He fucked up.
แพ้เลยเนี่ย
Your tower has been destroyed.
เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยยังไม่แพ้ยัง น้องๆหนูๆแบนลิงแบนลิงแบนลิงแบน มูลัดตาหน้า
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
สวีเอาแล้วไม่ได้แบนตัวใครไม่ได้แบนเนี่ย กูหรือเปล่า
Wait!
บักเบ ย
Let me take a look.
ไอ้อีจิ
Don't worry.
ดอนวอลีลาบูตองแน่นอน ยอนป่าเก่งกว่าครับ เดี๋ยวมึงดูอย่าลาบูตองให้มึงดูหุยเฮียมหาเทพลำจนสุดเฮียอะไรวะเนี่ย
Help me! I promise not to share it with anyone else. Get ready!
โอ้โห กูรู้แล้วลาบูตองคืออะไรไอ้ อย่าลากออกอย่าลากออกเอาได้
How do I know you're in a bad mood?
เมดมันมาเมด มาเมดกูไปไหนวะ
That's a secret. You're stuck to each other.
ตายต่อ ฟอเรนมาฟอเรนมาฟอเรนมา ช่วยกูด้วยอมกูด้วยอมกูที
An ally has been defeated.
โอ้ เฮียมันจะตายมาแล้วทาร่าปั่นเนี่ย
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวนี้ตาย
Ally been defeated. You have defeated an enemy.
You kidding me พาเล่นทุกคนเลย เฮียโดน สวยยิงไปดิ ต่อยก่อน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  มันได้นะมันได้นะ เฮ้ย เฮียเอ้ยแม่ง ไอสัตว์ลิเลียมาตอนไหนวะเนี่ยไอลาบูตอง
An ally has been defeated.
เฮ้ยไหวไหวไหวกูไหวกูไหวกูไหวไหวกูไหว ไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว
You have been defeated.
ตายเลย เทียวยิงเทียวยิงไว้เทียวยิงยิงยิงตายเลยยิงตายเลยทีเดียวขอทีเดียว
An enemy has
ยิงต่อยิงต่อยิงไปเลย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 ยิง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 
An enemy has been defeated.
ยิงไว้ มึงจะอมทำไมวะ คือมึงยิงก็ตายแล้วเมื่อกี้มึงไปขันยิงทำไมเนี่ย
Beetle it! You can't.
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ก็ขอบเหรอเอ้าอะไรวะเนี่ย ขอบหน้ามึงอ่ะเอ้า
Can I stick around a little longer?
ตรงกลางแตกหมดเลยครับเรียบร้อยแตก
Get ready.
เดินไปไหน
Ally has been defeated. An enemy has been defeated.
นี่มึงวิ่งเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยไม่โคตรเร็ว
Been destroyed.
โอ้โหทีเดียว รอด
Your tower has been destroyed.
So many colors.
ตายซะ
You can't hide any
ลาบูตองลาพลังลาบูโอ้โหแม่งมัน ไม่ไปมันไม่ไป
An ally has been
ไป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 
Zombie.
จะไปไหนวะไอ้สัตว์ จะไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหน
Different color.
วู้เหี้ยแม่เย็ด สัตว์เกือบตาย
I think I can see more colors now.
ไรประโยชน์สัตว์ ตัวใหม่เอามาทำไมวะเอ้าไอ้เหี้ยนี่กูฆ่าไป4ตัวมึงบอกไรประโยชน์ไอ้แม่เย็ด
Leave your
ตัวงู มึงเสือกคุยลายสัตว์ฮะมึงก็แบนดิไอ้แม่เย็ดจะไม่ต้องเล่นไอ้เหี้ยไม่ต้องเฮา เล่นไปสัตว์อยากชนะไหม ไอ้เหี้ยที่กูตาย4 4 5นี่เสมอตัวนะเนี่ยไอ้เหี้ยเอามึงอยากมันเหรออยากมันก็ดันมาไอ้สัตว์มา ดันมาไอ้สัตว์อม มามึงอยากมันมึงดันมามึงทำอะไรได้ทาร่ายแม่เย็ดมีจะเลื่อนนะไอ้เหี้ย เอานมไปถูหน้าเขาฮะมาแล้วเพิ่มความร้อนแล้วไอ้เหี้ยมันแล้วมึง
One, where did you leave off yesterday?
ปิดเพลงก่อนปิดเพลงก่อน ตายอะคนเก่งกูดอคนเก่งโดดเข้าไปตายทำไมวะแม่เย็ดเอ้ยออกดิถอยดิถอยดิ โอ้โหคนเก่งกู นอนไปแล้วไอ้เหี้ย
This is a great story. Can I stick around a little longer?
อ้าวเงียบเลยอ่ะคนเก่งกูนอนเอาโอ้โหปิดลำโพง คนเก่งกูปิดลำโพงไอ้เหี้ย แม่งพูดไม่ได้ยินอีกกูร้าย
Leave your secrets behind.
อุ้ยเกือบไปสาดร้านได้นะแม่ยิ้ม ไปรอเยอะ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  เยอะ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  เยอะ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 อย่าเพิ่งถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ไอ้สิ อุ้ยถ้าโดนนะถ้าโดนเล่นได้เมื่อกี้ โอ้โหแม่งไอ้นี่เข้ามา
An enemy has been defeated.
เอานี่อะไรวะ เอาแอกสตาร์ทหน่อยตาย จะตายแล้วกินไปเลยกินไป นั่นแหละตายหมดนี่ไงสัตว์ double kill เนี่ยนี่ไงแม่เย็ดมึงเห็นไหม triple kill เนี่ยไอ้สัตว์ มึงแหกตาดูนะไอ้เหี้ยทาร่าไอ้ส้นตีนเอา บอมแตกหมดอ้าวอะไรวะ บ้านแตก อ้าว เหี้ยอะไรวะ ตายอ้าวตัวเก่งกูนอนแล้ว
It was at this moment that he knew. He fucked up.
แพ้เลยเนี่ย
Your tower has been destroyed.
เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยยังไม่แพ้ยัง เฮ้ยเข้า โอ้เกือบโอ้ ระวังมันมา อยู่แล้วมันมาอยู่แล้วมึงรอเลย ทล่ากระโปงไอ้แม่เย็ดมึงโดดเข้าไปดิมึงโดดเข้าไปดิ มึงโดดเข้าไปดิทีนี้ไม่เสนอหน้าโดดเข้าไป ทีนี้ไม่เสนอหน้าโดดเข้าไปแล้ว นี่ดู ทาร่ากูแอกแล้ว ทาร่าแอกแล้วต้องเคลียร์คลิปก่อนต้องเคลียร์คลิปก่อน เคลียร์คลิปก่อนอย่าไปเล่นตามมันเราเคลียร์คลิปเราเคลียร์ไอ้ควายไอ้ตู้ถือธนูอะเคลียร์ได้ก่อนต้องเคลียร์ต้องเคลียร์
How do I know you're in a bad mood?
ไหวเชื่อกูไหว มา สัตว์ไหวอะมาเดสัตว์มาเดมาเดสัตว์มาเดมาเดสัตว์มาเดได้เข้าได้เข้าได้เข้า ได้เข้าขวาได้เข้าขวาอย่าไปลึกเกินอย่าไปลึกมึงฆ่าคนให้หมดก่อน ไอ้เหี้ยตู้ถือหนูอะ ต้องเอาไอ้เหี้ยตู้ให้หมดก่อน เก่งเลยอะ เหี้ยทาร่าแอกเลยควายเดี๋ยวก็ตายหรอกเหี้ยทาร่าปัญญาอ่อนมาแล้วเอา อะไรวะน่ะ เฮ้ยเล่น ไม่โดนไม่โดนไม่โดนอย่าเพิ่งไอ้ขวาคลิปขวาเขา คลิปขวาเขาเล่นต่อไม่ไอ้เหี้ยกูเล่นคืนมาดิ ตีรีบอกกูได้ทั้งคืนนะค่ะมาเลยค่ะ คืน1,500ว่าไงคะ ไหวเปล่าแล้วอะ แต่ดาร์กรอบหน้าต้องตีนะรอบเนี้ย โอ้โหนั่นเจ็บ อ้าวเหี้ยเอาทาร่าตายไอ้ควายคนเก่งกูไปหว่านและแม่เย็ด เทวยิงเทวยิงเทวยิง เทวโดนแล้ววะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเทวไม่เป็นไร มีเกิดมาอมกูเลยอมกูไม่ได้นะ กูตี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  ตายตายตาย ไหวกูไหวกูไหว ไงไรสัตว์ป่ากระโปงเลยแม่เย็ดมึงดูที่ใครเนี่ยแบกมึงอยู่เนี่ยมึงเห็นไหม เฮ้ยได้นะเนี่ยได้นะรอบนี้ได้นะ แต่เราต้องรอเพื่อนเราเกิดก่อนตัวหนึ่ง เป็นไงล่ะไอ้สัตว์เป็นไงกูกันไหวบอกแล้ว3เรียนนะมาดิเฮ้ยเราตี dark เราตี dark เราตี dark ไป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  ตี dark แล้วก็ไปเดี๋ยวอันนี้ได้ เฮด้ามันจะล้านนะ
Hide any longer. Different color.
โอ้ตีนานไว้เฮีย อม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 เออ เอาคนก่อนคนก่อนคนก่อนเออ เฮ้ยได้โอเคเราได้เลย
I can see more colors.
ตายโอเคถอยถอยถอย ถอยเลยถอยเลยไม่ต้องรีบแล้วอันนี้ไม่ต้องรีบแล้วไม่ต้องรีบแล้ว สวนดึงสวนไอ้สัตว์มาแม่เย็ดดึงสวนดึงสวนสวนได้สวนได้มึงมาดิไอ้เหี้ยก็บอกแล้วกูกันไหวครับเอาไว้ เหี้ยเบาไปเลยมันเราไหวนะเราไหวนะเราไหวนะ เลนนะเลนเรากันได้ เหี้ยมูลาด พอเลนสัตว์วายเอ้ยแม่ง
Enemy has been
ยาอ่อนว่ะเหี้ยดูดิโดนอีกแล้ว เฮ้ยได้มาแล้วมึง ไอ้เหี้ยนั่นน่ะมันตายแล้วว่ะ อมไอ้ตู่ดิอมไอ้ตู่ ไอ้อมไอ้ตู่ได้อมไอ้ตู่ตู่อมไอ้ตู่กูไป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 เลย ตีกินตีมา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 เลยตีมาเลยตีมาเลย ไปไงไรเหี้ยมึงเห็นหรือยังตัวกระโปรงมึงไอ้แม่เย็ดนะทาร่าไอ้โง่ มึงเห็นเปล่า เป็นไง มึงเห็นยัง ฮะ มึงเห็นหรือเปล่า มึงเห็นหรือเปล่าไอ้สัส ไอ้ทาร่าไอ้เหี้ยมึงดู ไอ้เหี้ย
Let's see. Hey, it's my turn.
ตึงเจี๊ยบ หวาน ฉ่ำมึงดู15ตัวไอ้เหี้ย15ไอ้เหี้ยแบกจนหลังหักอ่ะคืนนี้เด้อ ป่าเยอะแยะเอามาทำเหี้ยเลยเอามาตีใส่หน้ามึงไอ้ล่า ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยติวมึงไม่แหกตูดดู มึงแอคคุยอะไรวะไอ้แม่เหี้ยต้นเกมอะฮะ มึงเห็นหรือเปล่า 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 เห็นหรือเปล่า เนี่ย ไอ้เหี้ยโคตรเก่ง1 ดาวนี่มันยากเย็นเหลือเกินไอ้ติ้วเหี้ยดูไว้